สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้อากาศที่ยโสธรหนาวมากนะคะ วันนี้วันที่ เก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังปีใหม่มา เก้า วันนะคะ วันนี้อวดกุหลาบค่ะ กุหลาบออกดอกพวงโตสวยเลยแหละ อันนี้พันธุ์ไหนก็จำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเอาพวกกุหลาบอังกฤษมาเลี้ยงอะค่ะ อันนี้ออกดอกให้ได้สวย ตอนนี้กุหลาบที่บ้านตอนนี้ก็เริ่มทยอยแบบ ไม่ไม่ค่อยอยู่ให้ได้ได้ชื่นชมแล้วก็จะเหลือต้นนี้ที่แบบว่าเวลาหน้าหนาวก็ยัง ก็ยังออกดอกให้ดูอยู่นะคะ แต่ตัวนี้หนิงไม่ได้เอาทำชานะคะ ตัวที่ทำชาหนิงเอากุหลาบมอนค่ะ หนิงเอากุหลาบมอนทำชาเนาะ เนี่ยก็กำลังจะขึ้นอีก ตัวนี้ตอนตัวนี้ก็คือคุณสมบัติเขาก็คือเขาจะบานทนนะคะ เวลาเขาบานก็คือ ก็ได้หลายวันนะคะในนะ สวยดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่สวยมาก กลิ่นหอม หอมฟุ้งเลยแหละ อันนี้ก็ก็ร่วงไปแล้วนะคะ มีมะเขือเทศเรา มะเขือเทศก็ได้ได้อีก ยังมีเยอะอยู่ ยังได้เก็บอยู่นะคะ ก็ปลูกในกระถางนะคะ แต่ตอนนี้กำลังพิจารณาว่า ต้นสับปะรดเนี่ยจะเอาออกหรือจะ เก็บไว้ดี นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้ก็อยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยนะคะ บรรยากาศโดยรอบ ตอนนี้ก็มาถึงตัวดอกสีแดง สีแดงนี้ก็ให้ดอกทั้งปีนะคะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่กลีบหนา แต่ไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ กลิ่นไม่หอมเท่าไหร่ อันนี้ก็กำลังร่วง แต่สวยก็เลยยังไม่ได้ตัดเขาออกนะคะ เนี่ยค่ะ สวย ก็ยังปลูกในกระถางอยู่นะคะ ต้นลำโพงก็ไม่รู้ว่าจะได้ดอกหรือเปล่า ส่วนโทงเทงนั้นหนิงกิน อะไรนะ เครปฟรุตเบอร์รี่หนิงก็กินไปสองลูกแล้วนะคะ มันสุก แต่นี่ก็เหลืออีกสองลูกของต้นนี้นะคะ ก็รอให้เขาสุก ระฆังทองของเรา แล้วก็ ก็ไปถัดไปนู่นเป็นเฟื่องฟ้า เอ่อเนี่ยกุหลาบที่หนิงเอา ทำชานะคะ แต่วันนี้ไม่ได้เก็บนะคะ ก็ยังไม่บาน เราจะเก็บดอกที่เขาบานนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้หนิงเอาทำชานะคะ อันนี้มอนแดงประเสริฐนะคะ กุหลาบมอนแดง ช่วยในเรื่องผิวพรรณ ผ่องใสนะคะ แล้วก็ มะนาวก็มะนาวปลูกในกระถางนะคะ กำลังได้ดอกเขาเยอะเลย ที่แรกหนิงเข้าใจว่าเป็นต้นส้มเพราะว่า เราปลูกแล้วนึกว่ามันเป็นต้นส้มแต่ที่จริงแล้วก็คือมะนาว ตอนนี้ก็คือดอกก็เริ่มออกมาใหม่อีกแล้วนะคะ ออกมาใหม่อีกแล้วก็ ติดผลก็กำลังเยอะเลยอะค่ะ เยอะเลย เนี่ย ส่วนเผือกในกระถางหนิงเนี่ย ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเก็บดีไหมแต่ แต่หนิงเพาะเมล็ดตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหก็คือสีสีเขียวนะคะ เครปฟรุตเบอร์รี่หนิงเอามาปลูกในกระถางตัวนี้ ซึ่งมันจะมีพื้นที่เรามาลุ้นกันว่า ถ้าเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้นโตแล้วเขาจะให้ ให้ดอกให้ผลเรามากแค่ไหนก็เลยยังไม่ได้เก็บเผือกนะคะ เผือกมันก็น่าจะถึงเวลาเก็บแล้ว แต่ก็มีต้นเล็กๆขึ้นมาอีก คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ อวดหน้าบ้านเนาะ อากาศดี เอ่อ คือมันอากาศมันมันได้อากาศมันเย็นนะคะ พวกผลไม้ก็ดูเหมือนสดชื่น เพราะว่าเขาได้น้ำค้างตอนเช้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่มะนาวของเรา เรามีมะนาวกินที่บ้านแล้ว ที่แรกนึกว่าเป็นส้มนะคะ เพราะว่าเคยทำคลิปบอกว่าดอกส้มของเราออกแล้ว แต่ที่จริงแล้วก็คือเขาก็คือมะนาวนะคะ นะคะ ก็ออกดอกก็ตัวนี้ออกดอกก็เกือบจะเต็มต้นเลย คลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมช่อง อ่าของ kanlaya srisaeng ด้วยนะคะ หรือว่าครัวยายแอนของเราค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ